ຈັກກັນເບິດແຖວນີ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ໂອ້ ມັນຄືແດດແທ້
ສະບາຍດີ ຮອດ ໃສເລີຍສຸກ
มื้อนี้ <laughs> ฮะ
ຮອດໃສ
กำลังเปิดคลิป
ຮອດໃສເລີຍນີ້
โอ้ หลังจากออกมาจากบ้านบ่าวใจเนาะพี่น้องบ่าวสุกก็สิมาบุกบ้านไอ้อากอยเนาะ
ເຈົ້າເຫັນແລ້ວເສັ້ນທາງ
เห็นแล้ว
ເອົາ ເຮົາຊິຊົນ
<laughs> ซึ่งว่าตอนออกมาบ้านไอ้จงไอ้ใจกับบ่าวสุกก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันหลายกล้องอีหลีพี่น้องเอ้ย
จะเบิ่ง
บ่จักสิได้อีหยัง
อ้ายพายางบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่เมื่อย
ซึ่งเฮาก็มาฮอดบ้านหยังไอ้อากอย
บ้านขนุน
บ้านเอ้ย
บ้านหน้าขนุน
<laughs> หน้าหมักมี
เออน้องมี
บ้านหน้าหมักมีเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ
ขอโทษเด้อพาน้องย่างบ่มีรถ บ่มีรถใหญ่ขอโทษดีๆ
คือดำเถอะวะ
ฮะอ้ายดำแหละ
เออแจ้งนะแจ้งนะแจ้งนะ
จะเบิ่งนี่เส้นทาง
คักอยู่ได
บ้านนามักมี
ไปได้ไปได้ไปได้อย่างเดียว
หลีกัน
<laughs> ว่าจิลีกันดีกจะได้วันนี้
ลงลุ่ม
ลงลุม โอ้
ย่างเมื่อถ้า
เธอ เดี๋ยวเขาก็มาเอาพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่ง
พาน้องย่างมาเทื่อเดียวก็ถูกสั่งเทื่อหน้าคือสิบ่มานำเลย
<laughs> มาเถอะนะเถอะนะเอาอันนี้มา
เอารถจักรเนาะ คือต่างประเทศนี่พวกเขา
อันไหนจะว่าคือขนาด โอ้บ้านเฮือนกันเนาะ
เป็นบ้านแบบนี้
ฮอดแล้วบ่นี่บ้านเด้อบัดนี้แม่นบ่
บ้านนี่ดิบ้านน้องมีแล้วก็ผู้ขี่ไป
โอ้แบะอยู่นี่คือแบะจำปาสักนี่เนาะ
นอกคือกัน
มีสี่ขาคือกัน
คือกัน มีหูมีตามีดัง
<laughs>
แบ่แบ่แบ่
แล้วว่าต่างกันเนาะ
มีแบ่ซ้ำไหมน้อง มันยังใกล้เติมสุกเลย
แบะได้ขนาด ยังไกลบ่เนี่ย
แดดอีหลี
1 กิโล
พักผ่อนก่อนนะ
ปะ
พักผ่อนก่อน
หาคนมาครับเอาพี่น้อง นะสิไป สบายดงสบายดีแม่เผิงพ่อไอ้เผิงแล้วอยู่เฮือนเบิดบ่
อยู่เพื่อนเบิด
ไปเบิ่งเฮือนไอ้เผิงเด้อ
ไปเบิ่งเพื่อนว่าสิเป็นบรรยากาศไปได้อยู่เพื่อน
หลังใหญ่ส่ำไรเนาะ
หลังหน่อยคือกัน
<laughs> คฤหาสน์ เอ้าหมาก็เห่าสับมาอยู่นี่
เติมพลังหน่อยหนึ่ง คำสิงสื่อเนี่ย
นั่นบ่
เจ้าบ่สื่อ
ทำสิง มื้อแลงเขาสิไปพักโรงแรมฟรีเนาะพี่น้องเนาะเขาสิไปรีวิวให้เราเลยเนาะ
โรงแรมหยังก็โรงแรมโรงเฮืองเนาะ
โรงแรมหงเฮือกเนาะ
ที่เฮานอน
เป็นโรงแรมของเอื้อยบ่าวสุกนี่แหละ
คืนแรก
เอื้อยแท้ๆ
เอื้อยเราอยู่ใช่ก็
<laughs> แม่น เอื้อยเราอยู่ฝรั่งเศสแต่ว่าน้องเราหั่น อยู่นี่นะอยู่ปากเซก็มีอยู่นี่ก็มี
อยู่ปากเซอยู่นี่ก็มี
อยู่สวรรค์
อยู่โรงแรมปากเซหาโรงแรมหยัง
บ่จัก
เพื่อเจ้าเข้าปากเซเด้
<laughs> บ่จักคือกัน เดี๋ยวไปเลยถามเรา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงเลยเฮาสิเข้าไปประมาณ1 ชั่วโมง1ชั่วโมงก็พอแหละ
แป๊บเดียว แม่น
ไปหาเติมพลังนำพ่อแม่ ว่า
พาแอกอยไปหอมแก้มพ่อแม่ก่อน
คำแจ็ค ไปหอมแก้มพ่อแม่กะว่าบ่เคยหอมแก้มพ่อแม่
จะบ่เคยวะคือกันเดี๋ยวข่อย <laughs> เอาแม่เจ้า
เขินน่ะจะเป็นอะไร
พ่อแม่ลูกคิดฮอดแต่กระจูบ เอาไว้ไอ้เพิ่งเออแล้วก็ให้
ให้วะ ให้ดิ
ลูกก็มีหยังมีแต่เงิน1,000 <laughs> เอาแม่ไอ้เพิ่งคักกันนะ
ไอ้จะฝากให้แลกกี่อีกตอนเงินออกนะล้านหนึ่ง
เห็นบ่ ให้แล้ว
ตอนนั้นนะอีกอยากได้แบะนะเพิ่นว่าอยากซื้อไว้ มันไปผูกมันไว้
แล้วมักเลี้ยงบ่
ເຊືອກຮັດຄໍມັນເອງຕາຍ
ໂອ້
ແບກກໍຊ່ວຍແຮງລີໂຕລະອັນ700,000ທັງແມ່ທັງລູກนี่เขาจะขายให้
โอ้
แต่ว่าสิซื้อไว้ให้มึงซื้อไว้เวลามาเลยจะกินก็กินว่าสิ
โอ้แล้วเขาเปิดเพลงพี่น้องเจอกันอยู่เฮือนเด้อซะเด้อบ่ติดหรอกตอนนี้น้องไอ้อากอยเพิ่นก็มาหับแล้วเนาะ
เพลงเนี่ย นี่น้องสาวงามบ่
งามแล้วเนาะ
งามบ่สุ
ชื่อจะได
ซื้อน้อยสบายดีนี่
ชื่อน้อย น้อยบ่ใหญ่
ສະບາຍດີ
น้อยบ่ใหญ่เฮียนปีหนึ่ง
เรียนม.ใดล่ะ ปีหนึ่งล่ะ
หากับปีหนึ่งเจ้าเฮียนยัง
แม่นบ่
ປຸງແຕ່ງ
ปรุงแต่ง
ปรุงแต่ง
มันสิไปแต่งยังเด้บัดนี้แต่งหน้าไปโรงเรียนตลอด
สร้างเกษตรโอ้บ่แม่น ปรุงแต่งนี่มันเฮียนหยังวะ
เกี่ยวกับหยัง
ກ່ຽວ ກັບ ອາຫານ
เกี่ยวกับหยัง
เกี่ยวกับอาหารปรุงแต่ง
โอ้ ทอดไข่จังซี่บ่
ไปเฮ็ดกินเนี่ยบ่เป็นเชฟเพียงนี่บ่
แม่
อ๋อ
เออเฮียนอยู่ไส
ปรุงแต่ง
ຢູ່ສະຫວັນ
อยู่บ่อนใดโรงเรียน
ຢູ່ ເຕັກນິກ
เดี๋ยวมาแล้วโอ้บ่แม่น
ຢູ່ຫຼັກ 2
บ่แม่นอยู่เทคนิคอยู่หลักสองเนาะ
แม่นบ่
หากะเฮียนปีหนึ่ง4-5เดือนอ้ำฮอดแล้วบ่4 เดือน
เรียน
4-5เดือนเลย
จักเท่าใดจบ
2 ปี
2ปีพุ่นบ่โอ้เรียนเซฟก็2 ปีเลยบ่
เฮียนเชฟก็ดีคือกันเวลาออกมาถ่าย YouTube เด้เฮาเฮ็ดกินเป็นหมดเนาะ
เออ คักอยู่
คักนี่แหละ
ຝາກແດ່ເດີ້
ซื้อซองหยัง
ໂສດ ຫາຜູ້ບ່າວ ໃຫ້ແດ່
ว้าย
อ้าว
<laughs> สูตรอยากหาแต่ผู้บ่าวโลดได้เด้อ
โสดวะดิ หาตัวผม
อยากหาแต่พวง
<laughs> ນີ້ເຕັ້ນເພງນີ້
โอเคพี่น้องเจอกันอยู่บ้านซั่นเอ้ยมันสิยาวเกินไปให้มันรีวิวเฮือนเจ้าก่อนไปทางไหน
นี่แหละ เจอกัน จะได้แป๊บนึง
เอ้าตอนนี้เฮาก็เข้ามาในหมู่บ้านหม้องไหนหม้องไหน
หอดป่ะ นี่เลยนี่เลี้ยวพวกขี่ไป
แล้วก็เดี๋ยวขวา
นี่หลังสีขาว
นี่บ่อีน้อยๆยืนนี่บ่
เออ
อ๋อนี่ก็คือ
ไฮฮัลโหล
ฮอดแล้วเฮือนอ้ายเผิ้งอากอย
นี่แหละ
โอ้หลังใหญ่แท้
โอ้สบายดีเสี่ยว
ถึงแล้ว
มาห่อเพื่อนไหมเนี่ยนี่แหละช่วยเพื่อน
หลังใหญ่เนาะเข้ามาเดินข้างในก่อนว้า
นี่แหละ
ว
น้อง
งามเนาะ
ลุงเข้ามาลุงเพิ่มนี่แหละรีวิวเลยมีตู้นะ
ไปรีวิว
รีวิวซาบอก
รีวิวก่อน
เพื่อนพ่อกับแม่อยู่สองคนกับหลาน
นั่นบ่
แม่น
นี่บ่หลาน
นี่แหละสบายดีกล่องดูฮัม
สวัสดีเบิ่งครับ
สบายดี
ตัวซื้อหยัง
ซีซันเดย์
ซื้อซันเดย์แปลว่าหยังซันเดย์อ้าวบ่จักก็ซื้อตัวเอง
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์บ่
อะฮีจะซ่องหยังเจ้า
ชื่อพ่อเจ้านี่ได้บอกเราได้ไหม โอ้ โอ้ปู่เมียเจ้าบ่คือนอนหน้าบ่
อันนี้ก็ซื้อแน่นอนนะ
เห็นบ่พอ
ได้พ่อนี่
สบายดีบ่ หนาคือกันเนาะ
ไปบ่เป็นแล้ว
คือกันบ่
คือได้เนาะ
ซื้อน้อย
สีน้อย
เมื่อตั้งแต่ด้นเลยห้าก็เห็นนี่แหละ
เป็นน้องบอกเป็นน้องหรือเป็นหลาน
แม่นบ่
เป็นน้องลูกเลย
หอมหอมพอให้เบิ่งแหน่ติ
เรียนปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วปีสวัสดิ์บอก
เกินคือเจ้าแหละเจ้าก็ยังบ่
ไปสวัสดิ์บอกไง
เคยหอมอีแม่เทื่อหนึ่ง
มาหอนเลย อายยังบ่เคยเลย บอกแล้วนะแม่ชื่อพ่อเจ้าในใด
อบอุ่นเนาะ
รู้นะ
พ่อเจ้าชื่อ
ใส่ห้องนอนจะได้เพิ่ม
พอจะซื้อจังได๋
ไม่อ่ะเอือไทย
บ่
เอื้อยภาษา
ห้องนอนจะใส่
อันผู้ บ่มีเสียไปแต่ดน เด้วยืดบนเลยเจ้าของนอนเป็นอะไร
เขาไล่นี่แต่เฮือนเลยนะเขามาอยู่
ตะกี้นอนอยู่ไสสัตว์ตะกี้
ตะกี้นอนอยู่นี่นี่นอนทั่วไปเลยนะ
โอ้โหคนมาอยู่เฮือ
ตัว
เพิ่นมาอยู่เพื่อนนี่แหละเพื่อน หลังนี้นอน
นี่ห้องเพิ่งมาก่อน
จังใหญ่ตัว
บ่แม่นเชียวเอ้ย
บ่เห็นหรอ
ห้องกูสม
เอาไปบุญด้วย เอาไปเบิ่งนุ่มบ่ พูด
โอ้มีแอร์พร้อมโอ้
มีแอร์หน่วยเดียว
ก็คักแล้วมีแอร์พร้อม
จะเป็นยูทูบเบอร์บ่ล่ะ
นี่แหละเพื่อน
ห้องเจ้าวะเนี่ย
ห้องนี้แหละบางทีก็นอนอยู่นอก <coughs> แบบมาตะลินบอแบบนี้นะ
อ๋อ
ดีใจหลายที่ได้มาเฮือนนี่
เตียงหนุ่มเนาะ
ลองเบิ่งเจ้า
ลองเฮ้ย ไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งใจเย็นๆ
เจ้าก็บอกว่าแม่นี่ อันนี้เฮือนอ้าวเฮาอะสิบอกเบิ่ง
เอาเบิ่ง
อันนี้เฮือนอ้าวเฮา
โอ้
ไป FC อ้าวเฮาขอเสียงแน่สิมาไหมมาใกล้จักปีแล้วเด้เจ้า
จักปีแล้วเจ้า จักปีล่ะ อ่ะมันจักปี
ชื่อแม่ชื่อพ่อกับแม่อยู่ไทยได้แม่เจ้าพ่อแม่เจ้าอยู่ไทยบอกเรา
ละอัน
กับแม่ เราพาเงินมาเจ้าอยู่
ฝาก
ตลอด พักเท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่บอกอ้ายเบิ่งบอกอ้าวเบิ่ง บ่จัก และ เจ้าคอตลอดฮะมีแต่คอน้ำอ้าว
อ้าวให้กินเงินกินนมอยู่มา
ไอ้ลำใจ
อ้าว
อีหยัง ตอนนี้เขาก็นั่งเว้ากันเนาะ
อันนี้คำเพิง นี่แหละชุกเอ้ยเฮือน
แม่นบ่
คำแซงมาเลย
คำแซงบ่มาน้ำชวนมา มันกะ ทุกบ่มายางมาเป็นจังได
บ่ม่วนม่วนถ่ายดีพ่อเพิ่นชื่อจังไดล่ะ
พอนุชัย
พ่อนุไส้
บ้านหน้ามังมี
บ้านหน้ามักมี
อดีตพนักงานอยู่ห้องการปกครอง
แม่นบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นกินบำนาญบ่
กินบำเหน็จกินบำนาญนะ
อ๋อ
2 ปีแล้ว
2 ปีละ
พอจักปีแล้วบ่พอ
สอง
เจ้าจักปีแล้วเจ้า
อายุจักปีแล้ว
66 ปี ตอนนั้นจะจอยบัดนี้นะตื่นขึ้น จะไปกินยังมา
เอาเอื้อยจะสูง
ลูกเลี้ยงดีเด้
ลูกเอื้อยผู้ดอก
แล้วว่าลูกเพิงเลี้ยงดี
โดย ມາໄວເດີ້
ໄປໃສອ່ະ
ໄປຊື້ຂອງກິນ
ຊື້ຂອງກິນ
กินซื้อกินนั่งเนาะซื้อตามบ่
ໂດຍຕັ້ມກໍໄດ້ມັນຈັ່ງຫາຍເມົາ
ໄປໂລດ
ຜູ້ນີ້ກໍເມຍງອນໂອ້ບໍ່ແມ່ນເນາະ
ໄປພາເຮົາ
ເບິ່ງລຸງພົນ
ລົງຊິເບິ່ງບໍ່
ໄປຕິ
ໄປຜູ້ນີ້ເຈົ້າ ຖ່າຍຄລິບ
ໄປ
ເບິ່ງກູຖ່າຍ
ບໍ່ມີເກີບຄີບບໍ່ວະໃຫ້ຢືມໃຊ້ได้ไหม
ຢູ່
ບັນຍາກາດເນາະ
ໄປໂລດ
ອ່ະ
ນີ້ແຫຼະ ເປັນ
ອ້າຍເຜິ້ງແລ້ວຊິພາໄປເບິ່ງອີຫຍັງນ້ຳອີຫຍັງ
ນ້ຳເຊຊຳຊອຍ
ເຊຊຳຊອຍ
ເຊຊຳຊອຍເອົ້າ
ອະລະມັນເຄີຍເປັນຢູ່ບໍ່ນີ້ມັນເຄີຍເປັນໝາກຢູ່ບໍ່
ໂອ້ເຕັມສຸກເລີຍ
ແມ່ນບໍ່
ມາເມື່ອກ່ອນ
ຈັກກົກນີ້ ເພາະວ່າກົກດຽວ
ເອີຕະບິດສີ່ຫ້າກົກ
ອະໄລຖ້າຢາກ
ປະມານ
ປູກໄວ້ກໍໄດ້ກິນເຊີຍເນາະ ບັກຫຸ່ງນີ້ກໍຈັກປີລະ
เขามันกินกินเบิด
ເປັນບາດໄວ້ນີ້ແຫຼະ
ບ້ານເຈົ້າກໍເປັນຕະມ່ວນແຕ່ວ່າ
ຫາກະເຫັນນ່ະ
ມີກໍໄຜ່ໂອ້ເຮືອນເອົາບໍ່ນີ້
ມີຫ້ອຍນ້ຳເອົາມານະເລີຍ ມາແປັບດຽວ ຊິມີຫຍັງໃນຊຸກເອີ
ກໍຈັກຊິແຫຼະບາດຂ້ອຍກໍຈັກຊິ ກໍທຳມະດາມັນຊິມີຫຍັງ
ມາເບິ່ງ
ນ້ອງเหยียบแก้วเด้อเฮ้ยน้องเหยียบแก้วเด้อ
ຜັກອະໄລພູດເພາະ ຜັກຄະນ້າ
ຜັກຄະນ້າ ເອົາທາງລົງມາເຊະບໍ່ນີ້ໄອ້ເພິ່ນ
ລົງຊິນີ້ຖ້າຜູກກໍໄດ້
ໂອ້
ສະເດນຳທາງເລີຍສະເດ
ซันเดย์น้ำทาง
ພໍຕົກກະເບິ່ງໄດ້ສອງນີ້ເດ້
ช่องข่อยเนี่ยบ่
ເອີ
แม่นบ่ อ้าวขอบใจหลายเด้อ
ສະເດພໍ່ເຈົ້າຢູ່ໄທກໍ
พ่อเจ้าซื้อหยัง
ພໍ່ແກ້ວມັງກອນ
พ่อแกโอ้พ่อแกมังกร
ຊື່ຮະຊື່ແທ້ແກ້ວມັງກອນ
โอ้
ຊື່ລິນນະຊື່ລ້ານ
โอ้
ບັວລ້ານເດ້
แม่นบ่
ນີ້ແຫຼະ
อะไรน้ำเซอะไรคักอันนี้ไอ้เพิ่ง
ຂີ່ເຮືອບໍ່
บ่ขี่ดอก มันสิยาวเบิ่งซื่อ
ຮະປາລອຍຕອນน่ะแข่งเฮือเอาแจวขึ้นเอาเท่านั้นแหละ
ๆโอ้ผักด่างขมพี่น้อง ผักด่างขม
ยามนี่แหละยามนี่แหละผักด่างขม
นี่คือผักด่างขมเด้อผู้ใดเอาไปใส่ออมหอยออมเขียดเออแซ่บ
หอยออม ออมปลานี่ลายเลยสุ
เฮ้ยพลังคมเบิ่ง
นี่ผักด่างขม เคยเห็นบ่
ผักดังคมแล้วก็ผักหยังก็มัน
เออเขาเอาไปใส่ออมบ่
ผักด่าง
ผักอีหม
นี่
แซ่บเลย
เจ้ามาผักเมียง
นี่แหละเป็นแบบนี้แหละ
เซซับ
นี่ก่อนซันเดย์วะ
สวัสดีสวัสดีกล้องนี่
บรรยากาศดีนี่
ลงนี่น้ำไหลไปน้ำน้ำเนาะ
เขาเจ้าบ่ปลูกบักแตงบักถั่วเนาะ
ปลูกหมักถั่ว
บักแตงคือบ่ปลูกวะ
หมักแตงบ่ได้
ป้าน้ำคือใสแท้
น้ำใส
สิงมึงแนบเบิ่งไหม
เบิ่ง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 พี่น้อง
น้ำใสจนเห็นขี้หิน
บักใหญ่นี่
จับดู
ทำใหญ่อันนั้น
หาปลาคือสิได้หลาย
โอ้
อย่าอาบน้ำไว้เบิ่ง
บ่ได้อาบน้ำเป็น
หาผู้สาว
3-4 ปี บ่แม่นดอก
บ่แล้วน้ำอยู่นี่เห็นบ่
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อยากอาบอยู่ดอก อันน่ะบ่มีเวลาเนาะ คันมีเวลาได้หลายเนาะเฮามาอาบเนาะคือสิคัก
น้ำใสดิ
ป้าน้ำใสอีหลี
เบิ่งเด้อ
ป้าด
หนาวเลย
บ่มีแขบ่
บ่มี
<laughs> เลิกสุดส่ำใดนี่
เลิก มันเป็นจุดเป็นจุดโอ้เลิกเลย
ย่างข้ามได้บ่
บ่ทอเซ่เจ้า
ย่างข้ามได้บ่
ยังข้ามบ่ได้อยู่พุ่นอยู่พุ่นได้พุ่น
โอ้
แถวหาดทราย
มีหม่องได้หม่องย่างข้ามได้เนาะ
เสียบเลยได้นี่ฮะ
อาบได้ไหมล่ะ
เสียบเลย
<laughs> ไปตามมาโตนน้ำยามเช้าเนาะ <laughs>
มาทาดิน้ำผู้เดชนะ
ทุเรศมากเลย
เดี๋ยวฮักกี่นู่น
หลังจากที่ เฮาบ่ได้อยู่เฮือนเป็นเวลา3
เอาเพิ่ง
ปีบ่ได้ลงมาสัมผัสน้ำเซ่ น้ำเซ่ซ้ำซอย
ลงแม่ว่าซันเดย์
ซันเดย์บ่ต้องลงเนาะซันเดย์เนาะ
น้ำใสเนาะ
ถามมาซื้อซันเดย์บัดถามมาซันเดย์แปลว่าหยังผัดบ่ได้โอ้บ่จื้อชื่อตัวเอง ซันเดย์แปลว่าหยัง
นี่แหละนี่บ้านกู
เอาเพิ่ง
ฮะ
ตอนหาเจ้าไม่รอเจ้า
ซันเดย์แปลว่าวันอาทิตย์เด้อ
จะลอยแข่งกันฮะ
คำหน่อย
เออลอยแข่งกันอยู่ใช่
บ่แพ้ลำพันสับ
แม่นบ่
ใช้ผู้สาวอาบน้ำ
เอาสวิง
กูได้ไปทาอาบน้ำอันนั้นเป็นทาอาบน้ำเก่าตั้งแต่
ยังน้อยๆ
อาบน้ำปลาเปื่อย
เออ แต่กับปาร์ตี้ตอนนี้
เคยบ่
เนี่ย
เอาวิ่ง
ใช่
เคย
แมงบ่แมง
นี่จะเอาอันนี้
เขียวเนี่ย
เท่า
แหละใส่กัน
บ่มีคนลง
แหน่
นี่แหละเซซัมซอยที่มันไหลไปใส่เซยังวะเซบางทียังคือกันบ่วะ
แม่นบ่
เออประมาณนี้แหละไป
โอ้โอ้มาเบิกนี่แฮงงาม หาปลาได้อยู่บ่
มีแต่ต้นไม้ใหญ่จะเคยเห็นบ่สุก
ไอ้เพิ่งปลาหลายบ่
ต้นไม้ใหญ่จะเคยเห็นแบบต้นไม้ย่างไม้เอียง
โอ้โห
โอ้
มีก็มีแต่อยู่ภูได้บ้านเฮาครับ
มีแต่อยู่ภูบ่นั่นนี่เป็นต้นเลี่ยนๆงามกันเลยนะ
แม่นบ่
เออ
แต่คือบ่มารีวิวเนี่ย
บ่ได้มา
ฮะมันมีคนแบบเบิ่งเนาะคลิปเนาะแบบนั้นเนาะ ว่า
คลิปเจ้ามีอยู่ดอก
FC ไอ้เพิ่งมีแต่แบบตลกตลกนะ
เล็กน้อย
คือว่าขาวๆเว้ย
แบบมีแต่เล็กน้อย
ก็สิได้ขึ้นเทิงแล้วมันนี่มาเบิ่งซื่อๆ
ไป พาไอ้เผิงมาอาบน้ำเนาะ เด้นุ่งสินหับปูมขึ้นติ
บ่ได้อาบ
<laughs> ปลาแบบไรว่าปลานี่มันก็ปลาคือน้ำเสะแต่ว่าเนาะ
ป้ากระไรเขาเอาในนี่แหละ
เออแหนงคือมันจะเท่า
อันนี้แน่เด้นี่บ้านแฮนี่ครับ
อืม
ป้าแบบ ป้าสะก้างบ่ป้ากลุ่มป้าอิหยัง
โอ้
ปลาสอยโม่
วายเออวายเขาว่า
เออแหนงตัวเขา
ร้อย
มันจะบ่แนมเห็นมันลอยอยู่ว่า
ใส่กัน
ไม่บักเหยื่อบ่
ปลาเนี่ย
โอ้เฮ็ดแจ่วเนาะยังคันเบ็ดบ่บัดนี้หรือเฮ็ดหยังวะ
คันเบ็ดอิหยังคันโมง
คัน
ฮะ
มองลักมอง
เอาชมารักหน่อยแท้
ตื้นๆซ้ำนี่นี่บ่
ซ้ำนี่เลย
เอ้ารักหน่อยดิ
น้ำเสะตื้นซ้ำนี่บ่
น้ำซี่
ลักอันนะเขา
เฮ็ดครัวมันก็บ่ยากดอกแนวนี้
ตัวได้ลักหน่อยอะไรก็เขาเมียนเอาเครือ
บ่อยากโว้ยกับว่าเขาขาผ้า
มองได้
อ้าว
มึงเห็นมาสะ
ห้องใด
แล้วก็ควาขามาเฮากับเขามาหั่นดิ เออ
แม่นบ่
เอา ถามเราสิ
กูบ่ได้เบิ่ง
<laughs> เขาขามาได้ตอนนั้นก็บิดขว
แบบชูเจ้าได้แบบมันไหลเลยนะ
น้ำแถวนี้บ่เคยท่วมเนาะแต่ว่าน้ำแห้ง
น้ำแห้งเจ้าไปเบิ่งในแกงอะนะแห้งขาแห้งโคตรแห้งเลย
หันบ้านข่อยหันขน้ำบ่ท่วมคือจังซี่ก็ไคอยู่
น้ำบ่ท่วมอยู่นี่
อืม
ท่วมตั้งแต่ปีพ่อแม่ยังน้อยๆหนุ่มๆพุ่น
บ่
น้ำออกแกงเด้
ท่วมแห้งบ่
แบบมันมาแต่ห้วยน้ำเชกระดันกันไปนะ
อ๋อ
ได้3,000
ว้าผักอันนี้งามเลย ผักสลัด
ผักสลัดไข่เนี่ย
จะอยาก
สลัดไข่
เป็นตาแซ่บ
สาวสวรรค์มีแต่พวง
ถึงตอนนี้เฮาก็สิกลับแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาแม่1 ชั่วโมง
กาย <laughs> ได้1 ชั่วโมง
เบิ่งร้ายเบื่อแล้ว
สาวซีมันไล่โผ
ไหนมาเบิ่งสาวสวรรค์
2-3 ชั่วโมง
จบๆงาม
มาคอนซิงนี่ติดใจสาวสวรรค์แท้ๆนี่
สิปล่อย
เสือขาวกับโสดได้นี่
สิ
อันนี้แม่
โดย
เอาเลยเสือเขาเมียข่อยได้
โอ้เมียเจ้าเหรอ
โสดเด้อ
และ
ฝากเฟซบุ๊กเลยเด้อ
ชื่อว่าจังไหน
หน่อยอินสแลน
NOY อย่าวาง TDML
NOY เนี่ยวาง TDML
เว้นวรรคเว้นวรรควรยาว่าง
เอามันโน
เอาแบบอินเตอร์อินเตอร์
เอามันโน
ไหนมันไหน
นายเติมได้ขี่เขามาไกลไหมเอาจิขี่รถจังแต่เมื่อไหร่ รถจักรคือเก่า แม่นบ่ โอเค กะจี
บุมีหลุดเจอ ไปผจญภัยก่อน
ออกรถเลยปีหน้านี่
อำลาพาจากพ่อกับแม่เพิ่นได้วันนี้เนาะ กลับ มารบกวนเพิ่นได้ชั่วโมงเติบ มากินข้าวเพลอยู่พี่พร้อมพี่น้องเลย
บ่อยากเมื่อเนาะไปสิ
ไอ้แม่ไอ้เผิงหอมหอมแก้มมึงหะกินหอนแห้งนะ
จะบ่ใกล้ใกล้เลยวันนี้เนาะใกล้ไปเมืองพีนเลย
บ้านตัวเองยังบ่แวะเนาะ เมื่อได้ซันเดย์ เมื่อนั้นเข้าไป หรือว่าเมื่อปากเซ่
บอกแล้วเบิ้ง
หรือว่าเมื่อปากเซ่
ว่าน้ำกล่องว่ากลางสบายดีกล่องแล้วเบิ้งลาลาลาเอาเบิ้ง
เก่งได้เอาว่า
สวัสดี
อันนั้นเจมองอันนั้นเจมอง กราบสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ที่ได้พากันออก
เราก็จะได้กลับแล้วนะ เจ้าเครียดหรอบ่